สวัสดีครับพี่จักรพงศ์
ครับสวัสดีครับคุณคุณทองแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกท่านครับ
อืม
ก็ได้ยินข่าวตั๋วช้างอะนะ
เออ
<laughs> ก็มันไม่ต้องสงสัยหรอกประเทศนี้มันมันมันไม่ใช่
เดี๋ยว พี่จักรพงศ์ ก่อนจะไปตัวช้างน่ะผมว่ามึงจะมากี่ช้างมึงเสร็จตัวหีหมดไอ้เหี้ยสามครั้งแม่งไอ้เหี้ยเด้งเป็นราชินีเลยฮะแม่ง
ครับ <laughs> มันไม่มันไม่ใช่ประเทศอ่ะมันเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนอ่ะคืออะไรคือ คือเราเห็นเราจำยุคสมัยอัศวินแหวนเพชรได้ไหมในสมัยเผ่าศรีอานนท์
อืม
ที่มันทำแม้กระทั่งพระสมเด็จเผ่าขายอ่ะเข้าใจไหม มีมีเกี่ยวกับการค้าฝงค้าฝิ่น เห็นไหมสมัยยุคที่พวก
อืม
ไอ้ ไอ้กัญชาตาเอ่อตาคุดเนี่ย
เออกัญชาตาคุด
ช่วงนั้น นั่นแหละมันมันมันคือประเทศนี้มันเป็นเมืองมาเฟียเข้าใจไหม คือเราไปหวังพึ่งหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจไม่ได้คือคนเหล่านี้มันมันไม่ได้เข้ามาเพื่อรับใช้ประเทศชาติและประชาชน นะ ตำแหน่งแห่งที่ที่มันได้มันยังต้องซื้อตั๋วเลยเห็นไหมซื้อตั๋วไปลงพื้นที่ไหนอ่ะพื้นที่ที่มีแหล่งท่องเที่ยวอย่างพัทยามีบ่อนมีซ่องโสเภณีใช่ไหมมีขับมีบาร์มีเหลามีอะไรเงี้ยแล้วก็เก็บสวยไง ใช่ไหม คราวนี้เราต้องเข้าใจว่าไอ้บ่อนคาสิโนเนี่ย ส่วนมากมันจะอยู่ตามประประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหมตามชายแดนใช่ไหม อ่าแล้วถามว่าทำไมททำไมไอ้ พวกนักการเมืองไม่ว่าจะเป็น อ่า ใครนะไอ้ ไอ้ที่อยู่ ปากน้ำอ่ะชื่ออะไรนะ คดี
วัฒนาวัฒนา
อ้าวมันยังไปเปิดบ่อนอาจจะว่าเหมอ่ะ เพราะอะไรเพราะว่ามันรู้อยู่แล้วว่า อ่าคนไทยอ่ะมันมีส่วนหนึ่งที่ชอบเล่นการพนันน่ะแล้วก็ต้อง ต้อง ต้องไปเล่นในประเทศเพื่อนบ้าน ใช่ไหมล่ะ แล้วคราวนี้บ่อน ในปัจจุบันมันไปไม่ได้ไงมันเป็นโควิดไง
ครับ
แล้วบ่อนในประเทศมันเฟื่องฟูคราวนี้มันเฟื่องฟูแล้วตำรวจมันไอ้พวกที่ไปซื้อตั๋วมันก็มันต้องดูพื้นที่แล้วพื้นที่ตรงไหนมีบ่อนชุกชุมมันก็สามารถเก็บค่าตรงได้เยอะ
อืม
แต่คราวนี้มันจะมันจะขัดผลประโยชน์กับบ่อนไอ้ไอ้เสี่ยโป้ฮะไอ้เสี่ยโป้มันบ่อนออนไลน์
อืม
ก็เหมือนกับหวยออนไลน์มันทำไมเป็นคู่แคนดิเดตกับหวยใต้ดินนั่นแหละถ้ามีอะไรที่มันที่มัน
อืม
revolution กว่าที่มันใหม่กว่าแต่ว่าจริงๆแล้ว ไอ้ไอ้ที่เป็นออนไลน์มันต้องภาษีต้องเข้ารัฐไง ใช่ไหมแต่คราวนี้ของไอ้ของไอ้โป้เราไม่รู้
ครับ
<laughs> มัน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 ยักแย่ยักยันยังไงไม่รู้แต่ไอ้โป้เนี่ยมันเป็นนอมินีเป็นเหมือนกับว่าข้าราชการน้ำเร็วเนี่ยมันไม่ทำงานชั่วๆด้วยมือมันเองแต่มันจะใช้นอมินีไปทำงานเป็นบ่อนเป็นไปคุมบ่อนหรือไปทำบ่อนเป็นหน้าเสือในการคุมบ่อนออนไลน์นี่แหละชักชวนคนมาเล่นการพนันในโลกออนไลน์ แต่คราวนี้มันก็ต้องมีหลายเจ้าไงคุณบุญทองใช่ไหม
ครับ
คราวนี้มันก็ต้องการที่จะ ฮุบเป็นเจ้าเดียวเหมือนกับผูกขาดเจ้าเดียวเหมือนกับพวกไอ้ตระกูลเจ้าสัวนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ
อืม
นั่นแหละมันก็มันก็เหมือนเหมือนระบบกงสีระบบเดียวกันที่ภูมิพลสร้างระบบระบบนี้ขึ้นมานะคราวนี้ก็จะให้ทุกคนได้นึกถึงกบฏกบฏยังเติร์กอ่ะกบฏเมษาฮาวายอ่ะเคยเคยรู้จักไหมเคยเคย
คนรุ่นใหม่ไม่น่าจะรู้จักนะ
มีใครรู้
มันต้องสี่สิบอัพขึ้นไปอ่ะ
ก็ก็สมัยรุ่นจจปรเจ็ดอ่ะที่เขาทำการรัฐประหารพลเอกรัฐบาลพลเอกเปรมไงไอ้เปรมอ่ะที่ไอ้เปรมมันพาไอ้ภูมิพลไปอยู่ที่อ่าแม่ทัพภาคสองที่ไปอยู่ในในฐานที่มั่นของสมัยนั้นก็เป็นอาทิตย์กำลังเอกอ่ะตอนนั้นอาทิตย์กำลังเอกก็ติดแค่ยศพลตรีเอง
อืม อืมอืมอืม อืม
แล้วก็สมัยนั้นกลุ่มกลุ่มกลุ่มจปรเจ็ดยังเติร์กมันมีพลเอกสันจิตตปฏิมาแล้วมีพวกมนูญกิจมีอะไรพันเอกชูพงศ์มีพวกประจักษ์สว่างจิต
อืม
แล้วก็พันพันลบปิ่นมณีตอนนั้นยังติดแค่ยศพันโทเอง
อืมอืมอืม
คือคือพูดง่ายๆว่ามันเป็นการรัฐประหารที่มีจำนวนกำลังพลถึงสี่สิบสองกองพลเลยนะคือใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ในการทำรัฐประหารแต่เป็นกบฏอ่ะ
อืมอืม
เพราะอะไรเพราะว่าไอ้เปรมเนี่ยมันเป็นมันเป็นลูกหม้อของภูมิพลที่ภูมิพลปั้นมาเพื่อจะปูทางให้ไอ้เปรมเนี่ยขึ้นไปเป็นองคมนตรีแล้วควบคุมบังเหียนของกองทัพทั้งหมดในการตบเท้ารับพรแล้วก็เอาเฉพาะลูกหม้อของสายไอ้ภูมิพลกับไอ้เปรมเนี่ยเข้าเป็นอยู่ในขั้วอำนาจห้าเสือทบเพื่อจะขึ้นไปเป็นผบทบไงเข้าใจไหมเนี่ยเราต้องเข้าใจก็เหมือนกับไอ้ตั๋วช้างนี่แหละไอ้ตั๋วช้างก็ไม่แตกต่างกันไอ้ไอ้ทหารอาจจะเป็นตั๋วไดโนเสาร์เออ
อืม
เต่าล้านปี
<laughs> เออ
เออใช่ไหมอันนี้เราต้องเข้าใจว่าทำไมมันต้องสร้างระบบนี้เราไม่สังเกตเหรอสมัยสมัยราชวงศ์จีนเนี่ยทำไมไอ้โจโฉเนี่ยมันคุมมันเป็นแม่ทัพมันทำไมถึงเข้าไปคุมในราชสำนักด้วยมันคือมันกินควบทั้งสองตำแหน่งทั้งผู้บัญชาการทหารกับเป็นอุปราชอ่ะเป็นอะไรเขาเรียกอะไรเหล่ากงกงเหรอที่เป็นใหญ่ในในท้องมันมันคือใช้ระบบเดียวกันน่ะกับใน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 ฮ่องเต้ในในความว่าจักจักรพรรดิฮ่องเต้อ่ะเข้าใจไหมมันใช้ระบบพวกนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เป็นการปูเส้นทางเพื่อลอกเลียนระบอบของจักรพรรดินี่แหละแต่ว่ามันมาอิงระบอบประชาธิปไตยแต่ว่าเอาคนไทยไว้เป็นทาสเอาคนไทยที่อยู่ตามภูมิภาคต่างๆนะมึงเมียที่ปลูกข้าวปลูกมันปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดมันสำปะหลังนู่นนี่นั่นแค่นั้นเองแล้วก็ส่วนลูกหลานเหลนหลนมึงนะมึงเมียที่มาใช้แรงงานในกรุงเทพและปริมณฑลและพวกเจ้าสัวก็รีดรีดนาทาเลนในการที่พวกนี้มาใช้แรงงานแล้วก็ต้องไปช้อปปิ้งไปจับจ่ายใช้สอยสินค้าอุปโภคบริโภคใช่ไหม
อืมอืม อืมอืม
ก็เงินก็เข้าเจ้าสัวอ้าวถ้ามึงไอ้ลูกลูกหลานพวกเราไปซื้อสุรายาเมาก็เข้าเจ้าสัวสายน้ำเมา
อืม
ใช่ไหมถ้าผู้ใช้แรงงานไปซื้อเครื่องดื่มชูกำลังก็เข้าไอ้อะไรนะไอ้ไอ้ลูกกระทิงแดงไอ้กระทิงแดงอ่ะอ่าอยู่วิทยา
ไอไอบอสอยู่วิทยา
เออนั่นแหละมันก็กุมบังเหียนกันแบบนี้เอาถ้าลูกหลานคนไหนเกรดดีหน่อยเป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าระดับที่พอจะมีเงินถุงเงินถังที่จะไปดาวน์รถก็เข้าสายตระกูลที่เป็นเจ้าสัวที่มีโรงงานซูเอียกับการผลิตรถยนต์ไง เห็นไหมคือมันขังคนทั้งประเทศไว้ประเทศเราไม่มีรัฐสวัสดิการเพราะว่าอะไรเพราะว่าพวกเจ้าสัวเนี่ยมันจะเป็นเจ้าสัวไม่ได้ถ้ารัฐถ้าประเทศเราเป็นรัฐสวัสดิการไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติถ้าประเทศที่พัฒนาแล้วเขาจะ เขาจะบริหารจัดการเงินที่สัมปทานไม่รู้แหละว่ารัฐบาลถือหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่าให้มีนอมินีของพวกเจ้าพวกเจ้าสัวเข้าไปผูกขาดสัมปทานไม่ว่าจะเป็นน้ำมันแก๊สธรรมชาตินู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในพื้นดินเนี่ย มันต้องเอาบริหารจัดการเป็นรัฐสวัสดิการเพราะฉะนั้นพวกระบอบศักดินาหรือกษัตริย์นิยมพวกเนี้ยมันถึงไม่ยอมไง เข้าใจไหม
อืม
อ่าถ้าพูดไปแล้วก็จะยาวเพราะว่ามีอีกหลายท่านก็จะได้แสดงความคิดเห็น ก็อยากให้ทุกทุกท่านนะครับคืออย่าเชื่อผมนะให้ให้ทุกท่านไปค้นหาข้อมูลแล้ว พิจารณาไต่ตรองแล้วค้นหาข้อมูลด้วยตัวของท่านเองประกอบการตัดสินใจนะครับก็อยากให้ทุกท่านเนี่ย แสดงความกล้าหาญออกมานะครับเราต้องแหวกม่านแห่งความกลัวออกมาแล้วก็มาเผชิญโลกแห่งความเป็นจริงก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะครับขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุขนะครับแล้วก็ มีความสมัครสมานสามัคคีกันนะครับก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ
ครับ